สวัสดีค่ะ คุณยาย ไอ้แม่น้องพุทโธได้ยินว่า แม่ยายฝันว่าจังใดก็ฝันเกี่ยวรถแม่น้องพุทโธตีบ่หวานเป็นจังใดก็คือได้เอื้อนโพดเอื้อนเดียแต่ตื่นขึ้นเปิดประตูได้ยินห้องใส่รถเนาะค่ะเนาะว่า มาถามกันเนาะค่ะว่าทะเบียนรถแม่น้องพุทโธว่าอีหยังซั่นบัดนี้อยากสิฝากไปทาง เอฟ ซี อยากเว้าให้ทางพี่น้องทาง เอฟ ซี ฟังก็เลยมาติดตามคุณยายเนาะค่ะเนาะก็เลยเว้าเรื่องความฝันของเพิ่นให้ฟังเนาะค่ะว่างไดค่ะ คุณแม่คะเว้าสู่ท่าน เอฟซีฟังดูค่ะ
เอานอนละ <coughs> สาธุเด้อ อันคุณแม่ นุ่งทุกทุกคนนั่นล่ะ คือผู้ขานอนหลับไปเนี่ยฝันเห็นเกี่ยวรถ ของลูกสาวนั่นล่ะ อันต้องทุบพุทโธตัวเนาะเออพุทโธฝันเกี่ยวรถว่า
ค่ะช่อง ช่องน้องพุทโธพาโชคค่ะ
เออพุทโธพาโซบัดนี้นอนหลับไปฝันเกี่ยวรถ ว่ารถล่มแล้วบัดเดี๋ยวไปเห็นไฟแมบแมบอยู่บัดนี้หามันมีโชคมีลาภกายพี่น้องติดตามมึงเด้อค่ะ
คือว่าแต่ดังพร้อมบีบแต่ดังพร้อมคือว่าซั่น
บัดนี้ตื่นขึ้น จ้าเออก็ฝันเกี่ยวรถนั่นล่ะ เดี๋ยวว่ารถล่มเดี๋ยวไปมันเป็นไฟดังแมบไฟแมบแมบอยู่ตื่นขึ้นมาก็ได้มาถามแม่พุทโธว่าเอาเลขรถตัวใดว่าซั่นแม่คือฝันเกี่ยว เป็นตาเลขออกแท้ก็ได้วางซี่ บาทนี้ก็หา วาสนามีไก่โชคให้มาเด้อพี่น้องมิกซี่ทุกคนสาธุ
ค่ะอย่าฟ้าวไปใส่เด้อค่ะคุณยายคุณยายเพิ่นบ่ทันได้เคยออกกล้องผ่านกล้องเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เว้าตามความซื่อเพิ่นล่ะเนาะค่ะเพิ่นเว้าบ่เก่งปานใดค่ะเดี๋ยว
จ้า
เอฟ ซี เดี๋ยวแม่น้องพุทโธสิพาไปเบิ่งทะเบียนรถเนาะค่ะว่ามันเป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะ นั่งถ่ายอยู่นี่สักก่อนเด้อค่ะ คุณแม่เด้อ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทะเบียนรถก่อนเนาะค่ะเนาะว่ามันเป็นตัวใดโอ้ยรถน้องพุทโธเขาซื้อว่าน้องตาหวานเนาะค่ะเนาะรถคันนี้เนาะค่ะเนาะ อ่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านแคปหน้าจอไว้ค่ะคือซื้อน้องตาหวานค่ะรถคันนี้รถแม่น้องพุทโธเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สั่นละค่ะเพื่อฝันเพิ่นบอกมาเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่ารถมันล้มลงแล้วมันบีบแต่ดังปากปากไฟหุ่งว่าสั่นว่าสั่นเพิ่นก็ดีใจเพิ่นว่าบ่เลขรถสิออกบ่ว่าสั่นมันก็เลยเอิ้นว่าสั่นว่า อันนี้เพิ่นเว้าบ่เก่งปานใดเนาะค่ะ คุณแม่เพิ่นก็บ่เคยออกเนาะค่ะเนาะ เลขรถมันก็เป็นตัวที่เว้าเนาะเนาะค่ะเนาะว่า สองหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์เนาะค่ะเนาะ เลขที่เพิ่นมาเนาะค่ะเนาะทะเบียนรถก็ได้ ก็พยายามเบิ่งซอยกันจัดซอยกันเนาะค่ะเนาะเอาคุณแม่ซอยยกตัวเลขเนี่ยค่ะทาง ช่องน้องพุทโธได้จัดให้แล้วเนาะค่ะเนาะได้ตัดออกมาเป็นตัวให้เนาะค่ะเนาะนี่เนาะค่ะเนาะ ก็มีสองหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์เนาะค่ะเนาะตัดออกมาเป็นสองตัวก็สองหนึ่งเนาะค่ะหนึ่งสองไปใส่เนาะบาทนี่บ่ไหนโอ้บ่กลับให้กลับเอาเองก็ได้เนาะค่ะเนาะกับสองศูนย์หนึ่งสี่สี่หนึ่งเนาะค่ะเนาะหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์สี่เนาะค่ะไอ้หนึ่งหนึ่งอันนั้นมันออกไปแล้วงวดก่อนเนาะค่ะเนาะก็ได้ขีดไว้ให้เพราะว่ามันอาจจะเป็นไปได้หรือเป็นไปบ่ได้ก็ได้เนาะค่ะเนาะก็เบิ่งเอาเนาะค่ะท่านพี่น้องใช้พินิจพิจารณาญาณเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่า มันควรสิเป็นตัวใดถ้าเทื่อมันเข้ามาอีหลีกำกำสิบ่ได้อยู่บ่พี่น้องบัดสิว่าโอ้ยช่องแม่น้องพุทโธคือบ่ออกอากาศให้แน่น้อบัดสิว่าเนาะค่ะบัดที่นี่เลขตัวใดที่มันหายไปก็ตัดเล่นเอาเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะน้องพุทโธก็เป็นช่องใหม่คือกันเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องพุทโธแหน่เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อแม่น้องพุทโธก็ได้อยากฝากทาง เอฟ ซี ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องพุทโธให้แน่เนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อโดนที่สิฝันเห็นเด้อค่ะเด้อรถน้องพุทโธนี่งวดก่อนนี่บ่ได้ฝันเกี่ยวเด้อค่ะออกสิบเอ็ดเต็มๆค่ะพี่น้องงวดนี้เพื่อเพิ่นมาให้อีกเนาะค่ะเนาะรถคันนี้เพิ่นก็ให้โชคมาแล้วงวดหนึงแล้วงวดนี้เพิ่นอาจสิให้ตามต่อเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวช่วงโค้งสุดท้ายสิมาถามคุณยายเด้อค่ะเด้อฝันเห็นแล้วได้บอกเลขท่าน เอฟ ซี ไปแล้วมันสิเข้ามาความฝันอีกว่าจังใดแน่เนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมคอยรับฟังคอยติดตามเนาะค่ะเนาะเลขตัวนี้เข้ามาแล้วฝันว่าจังใดก็สินำมาบอกคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะสินำติดตามคุณยายไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะติดตามเบิ่งว่าถ้ามันออกมาแท้ๆโอ้ยจังแม่นสิเป็นบุญเป็นคุณคุณยายเนาะค่ะเนาะเพิ่นได้มาบอกมากล่าวเฮาเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะเป็นจั่งใดแน่ค่ะคุณยายนอนดีบ่คู่มื้อนี่หลับฝันดีปานหยังบ่เว้ารู้คุณยายเว้ากับท่าน เอฟ ซี รู้
โอ้หวัดดีจ้า
อืม
ทุกที่ทุกท่าน
ฝันดีบ่คุณยายตั้งฉายาว่าคุณยายหญิงแกร่งนะคะเป็นหยังคือได้เป็นคุณยายหญิงแกร่งว่าติค่ะคุณยายเพิ่นอายุเท่าใดแล้วค่ะคุณยาย
เจ็ดสิบสองจ้าเกิดปีเถาะวันอังคารเดือนเก้าจ้า
เจ็ดสิบสอง อืมเห็นบ่ เพิ่นรับจ้างรับบายสบายเลยค่ะ
ลูกก้ารับจ้าง
อืม
ลูกเต้าก็หาพ่อได้อยู่ได้กินเขาก็บางเดือนก็ได้ดูแลบางเดือนก็บ่ได้ดูแลบัดนี้หลานกับผู้ขาก็เลยไปรับจ้างลูกก้ามื้อนี้ก็สิไปอยู่ยังม่อนไปอยู่กินข้าวง่ายก็เสร็จจ้า
อืม อืม
โชคดีเด้อพี่น้องทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนเด้อสุขภาพแข็งแรงสาธุผู้ขาเว้าบ่เก่ง
เพิ่นอายุ <laughs> เพิ่นอายุป่านนี้เจ็ดสิบสองแล้วเพิ่นยังรับจ้างรับบายขุดหัวขุดห้าวไปเนาะค่ะเนาะรับเบิดทุกอันทุกแนวขุดหลุมส้วมก็ไปเนาะค่ะจังแม่นเพิ่นแข็งแรงเพิ่นก็ไปกับแฟนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
เทวดาเลี้ยงไว้จ้าคุณแม่จ้า
อืม อืม เบิ่งเพิ่นดูนั่นเจ็ดสิบสองเพิ่นยังเฮ็ดได้เฮาสี่สิบกว่าเฮาเฮ็ดได้บ่เด็กน้อยซุมื้อนี้บ่มีแล้วเนาะค่ะเนาะสิมาเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกคือเพิ่นถือว่าเพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะเนาะดีใจนำเพิ่นอยู่เนาะค่ะว่าคุณยายเพิ่นมีสุขภาพแข็งแรงคุณยายเพิ่นก็บ่มีไผเพิ่นก็อยู่สองตายายเพิ่นเนาะค่ะปากกัดตีนถีบไปหากินหาเช้ากินค่ำไปเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เพิ่นได้มาบอกเลขบอกเบอร์เฮาเพิ่นฝันดีฝันเด่นมาบอกโชคบอกลาภเฮาเพิ่นก็เลย ดีใจสันดอกหามันออกมาอีหลีปัดสิว่าบ่บอกว่าสั่นดีใจ
บ่ออกยูทูบ
ว่าคือบ่เคยฝันเห็นรถน้องพุทโธเนาะว่าสั่นว่า บาดมันล่มมาจังสั่นเสียงแต่ดังเป้งเป้งว่าสั่นว่าเราอั่นไฟลุกมาบมาบอยู่หาเทื่อมันเป็นช่องทางให้เฮาได้เงินได้คำได้โชคได้ลาภเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เอาไปเสี่ยงเบิ่งมักกะจัดบ่มักกะผ่านเนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องพุทโธพาโชคในเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะท่าน เอฟ ซี นี่ค่ะโชคให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งนี่ค่ะ คุณยายหญิงแกร่งนะคะให้ฉายาเพิ่นเนาะค่ะเนาะเทียแรกเนาะค่ะเนาะเพิ่นเพิ่งออกอากาศเพิ่นเพิ่งมาเพิ่นเว้าให้ฟังจังสั่นทาง เอฟ ซี ก็มักกะจัดเนาะค่ะเนาะบ่มักกะผ่านแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเนาะงวดวันที่สิบหกสิงหาค่ะหกหกเนาะค่ะ อืม เพื่อเป็นจังบุญจังคุณเนาะค่ะเนาะอืม คุณยายเพิ่นหญิงแกร่งอีหลีค่ะเพิ่นโอ้ยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเก่งขนาดค่ะรับจ้างระบายมื้อนี้ไปทางไหนก่อนค่ะ คุณยาย
ลูกการนับปืดจ้า
คุณ จนป่านนี้ยังเวียกบ่ทันเบิดบ่ทันแล้วอยู่เนาะค่ะเนาะ
อีกสามวันก็คือสิเบิดงานจ้า
<laughs> กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะเด้อฝากทางช่องไป
จ้า โชคดีได้จ้ามีแต่ความสุขความเจริญโชคประมาณเด้อสาธ
คุณยายเพิ่นให้พรอยู่บ่เศร้าดอกค่ะ
ุ จ้า
เพิ่นเป็นคนใจบุญสุนทานใส่บาตรซุมื้อต่อค่ะ คุณยายเพิ่นก็ได้อืมความทุกข์ความยากเนาะค่ะเนาะค่อยได้หาอยากหากินสู่ชีวิตไปก็เหลือตนคุณยายอยู่ดอก แต่ก็ต่างคนก็ต่างลำบากก็ทางฝากไปผ่านทางช่องอยู่เอ้ยทาง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นลำบากจังใดเป็นจังใดเพิ่นให้โชคให้ลาภเฮาคุณยายอยากได้หยังเนาะคันแม่นบอกถืองวดนี้เนาะคุณยายอยากได้หยังคะ
อันแล้วแต่มีพี่สิเมตตาจ้า
อืมแล้วแต่ เอฟ ซีสิเมตตาเนาะค่ะเนาะค่ะจังใดกะ
ค่ะ
ขอขอบคุณคุณยายไปสวัสดีคุณยายในเพียงแค่นี้เนาะค่ะฝากท่าน เอฟ ซีทุกท่านเนาะค่ะ
บ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยาย